ครับก็ในวันสงกรานต์ก็จะสวัสดีปีใหม่แฟนๆรายการเป็นเงินเป็นทองทุกท่านนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็เรื่องของการลงทุนเนี่ยก็ขอให้ทุกคนได้ผลตอบแทนการลงทุนที่เป็นที่น่าพอใจนะครับในปีนี้ครับ
ชาวบ้านฝากจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตรทำบุญรวมชาติตักบาตรรวมขันกันเลยเข้าวัดแต่งตัวแต่งตัวสวยสะ ไปส่งน้ำพระมาวันสงกรานต์กันเลย ตอนบ่ายเราเริ่มกีฬา เล่นมอนตอนผ้าเล่น